ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Suntherland อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่น map 6 PM กันเองทุกคน เย้ วันนี้เราก็กลับมาแล้วครับกับเกม Roblox อีกเช่นเคย map ผีครับทุกคนนะเป็น map แบบนี้มันเป็น map ผีไทยครับทุกคน เพิ่งสร้างหลายวันแล้วครับแต่ผมไม่เห็นครับว่ามันเข้ามา เป็น map นี้ map ที่เราต้องอยู่ในโรงเรียนครับ แล้วจะมีไอ้เนี่ยครูหน้าไปได้เออนั่นแหละ ไปก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดรีเพิ่มไว้ครับ ไปเลยกันเลย ก็เราเข้ามาในตัวเกมมาแล้วทุกคนนะนี่ เป็นหน้าผีด้านหลังแล้วก็กดเล่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปเล่นกันเลยครับ บอกเลยว่าแบบผีนี่เป็นคนไทยพากย์ครับคนไทยเป็นคนไทยพากย์ครับทุกคนนะ 6 PM 6 นาฬิกาเอาชีวิตรอดในโรงเรียนให้ถึง6 นาฬิกาเหรอวะทุกคน เฮ้ยเหมือนว่าเราจะขับรถไปที่โรงเรียนหรือเปล่าวะ ถึงโรงเรียนแล้วโรงเรียนหรือเปล่าวะ ใช่โรงเรียนจริงด้วยมั้ง มาครับ อะไรนี่ ที่ไหนวะที่โรงเรียนแน่เลยทุกคน โรงเรียนจริงด้วย 6 PM เกมนี้มี jump scare และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง คำเตือน เกลียด jump scare ชิบหายเลย
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ไฮ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
งานกีฬาสี เขาเดินไปไหนวะ อุ้ย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
โอเคครับ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ 6 โมงแล้ว
ไอ้นี่ครูสมศรีหรือเปล่าวะเนี่ยผมเคยเห็นใน TikTok อยู่ โง่ เดินไป กูเดินไปไหนวะ เราต้องเอาชีวิตรอดเหรอ หรือเราไงไม่รู้อะ มาแล้วทุกคน
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
มันฉันเด็ดไว้บนห้อง
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ไปครับเดี๋ยวเราไปเอาแท็บเล็ตก่อนนะครับ ดูไหนนั่นไหนขาวๆจุดๆตรงนั้น เดินไปครับเราต้องเดินไป ถึงยัง ได้ชั้นบนมั้ง6/3เราอยู่ม.6ครับทุกคนนะได้อยู่ห้องเก็บของ ห้องคอมพิวเตอร์นั่นไง เฮ้ยห้องนี้มียันด้วยสงสัยน่าเป็นไงโอ้ข้างอย่างห้องนี้ เจอครับ แท็บเล็ตนี่ไงโอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ปิดก่อน โอ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ไม่อยากกลับยุ่งเลยครับ โอ้ยไอ้เหี้ยครูบิด
ทำไมยังไม่
ไม่นะครูเป็นผีไปแล้วไปไหนครับเอ้าปิดประตูไปแล้วโอ้โห
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
กระดาษอะไรวะคนเอาชีวิตรอดจากผีครูสมศรี ผีครูสมศรีอ๋อผีครูสมศรีเหรอ อะไรนี่ห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัยปลอดภัย แล้วก็นำเศษผม ผสมตะปูไปเผา โอเคเราต้องหนีจากคุณครูด้วย อะไรอะไม่ไงด้วยไอ้เหี้ย โอ้ผีมาเหรอ ครูมาหรือเปล่า ครูมาแล้วอีกโอ้ เปิดไฟฉายได้ด้วยนะ โอ้โห เฮ้ยโอ้ยตกใจตกใจ กูไปดิไปอื่นนี่ทำไมกูไม่ไปฝึกไปอื่นวะ น่ากลัวจัง รอให้ครูไปก่อนครับทุกคน ไอ้โอ้โหดักหน้าดักหน้าอะไรโอ้โห ห้องยัน ไอ้นี่ห้องอะไรวะ ห้องพักครูมั้งทุกคน มียันด้วย ไม่เป็นไรไอ้ครูสมศรีมันเข้าไม่ได้ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เศษผมครับทุกคนเศษผมตะปูเราได้แล้ว เอาเศษผมเลยเล็บไปเผา เปิดได้ไหม เปิดได้ครับทุกคน อะไรนี่ เผาแล้ว ไงต่ออ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ ได้ยินเสียงครูกรี๊ดแล้วไปไหนต่ออ่ะ แอบห้องยันแน่เลยว่ะ โอ้ย อ๋อต้องเผาอ๋อต้องอ๋อ ทุกคนมันต้องเอาอีกอันหนึ่งครับมาเผา ผมเห็นแล้วมันอยู่ชั้นบนรออีครูสมศรีไปก่อน ค่อยขึ้นไปค่อยขึ้นไป นั่นแหละเจอแล้ว เราต้องเอาไปเผาข้างล่าง รอครูไหม ไปแล้วไง เผามาเผา น่าจะไม่เห็นแล้วครูอะ รอครูไปก่อนทุกคน ผมทำได้แล้วทุกคน รอเอาอีกอันนึง อันนึงได้อยู่ชั้นสอง ที่ครูมันอยู่ ครูมันชอบอยู่ชั้นนี้ ชั้นนี้เอาแล้วใช่ไหม เอาแล้วโอเค โอ้ไอ้สมศรีมันเมื่อไหร่จะไปวะ ไปสักทีดิ เจไปแล้ว วอด โอ้ ผมหน้าไอ้โอ้ยกลัวยาหนู ไปอื่นนี่ก็วิ่งคนเร็วอ่ะเนี่ย โอ้ย โมเดลแล้วกูติดบั๊กอ่ะ โอ้ ต้องทำใหม่เหมือนไหมอ่ะทุกคน อ๋อไม่ต้องทำใหม่หมดโอเค โอเค คน กินยาสปีดไหมเนี่ย อยู่ในประตูก็ยังโดนเหรอวะ ตายหลายรอบเนี่ย ผมว่าดูทรงน่าจะชั้นหนึ่งแล้วแหละ มาแล้วมาแล้วทุกคน อยู่ไหนวะ ใช่มันอยู่นั่นแหละว่า ประตูข้างนี้ก่อน ง่ายไปอีกวะ ว้า ไม่ไปอีกวะ เจอแล้วนี่ไง มึงจะได้ตายกูเผาเสร็จอะ รอก่อน ไปละมันไปละ เผาเลย เออ ไงต่อ มันเข้ามาแล้ว
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะ อุ้ยอะไรอ่ะ กูเหมือนหายตัวไปครับอยู่ในหายตัวใน ดินเอาในอะไรวะในกองเลือดในเลือดนี่ไงกูหายแล้ว
มันไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วใช่ไหม น้องไปไหนเดินไป ตรงไหนวะอ๋อนั่นไง เดินไป เป็นไงนะทุกคน เหมือนว่าเราต้องเดินไปป้อมยามทุกคนนะ เราต้องเดินไปฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ใช่ไหม เจเดินไปได้ ไปค่าสูงสุดไปผ่านด่านนี้ไปได้โอ้โคตรนาน เราอยากลัดป่าดีวะ นี่ครับสนามบาสจริงด้วย อ๋อนี่แข่งกีฬาสีครับที่เราเห็น หน้าป้อมยามเจอแล้ว เอ้ยมียามอยู่ด้วย สวัสดีครับยาม
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
ใช่ครับ
คุณรู้อะไร
โคตรน่ากลัว
เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
โอ้20 ปีแล้ว
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
หมวดภาษา อ๋อครูภาษาไทย
เพราะไปลบหลู่หมอผี
ลบหลู่หมอผีจนตาย
เวลา 18 นาฬิกา
ไอ้รวย เอ้ย ทำไมอ่ะ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
อ๋อ
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
หมวดคณิตอีกแล้วต้องไปเอาอีกแล้ว
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
น่ายากแน่เลยวะ
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ก็ได้
โชคดีล่ะ
ผมว่าน่าจะมีผีแน่เลยวะดูทรงละ ยาไม่ไปกับผมหรอครับเนี่ย ต้องไป ห้องพักคณิตห้องคณิตเหรอ ชั้นห้าชั้นห้านู้น อ๋อเนี่ยอ๋อมันเปิดให้เองไม่หลอกวะโอ้ ขึ้นลิฟต์ได้ไหมเนี่ย ขี้เกียจเดิน มาแล้ว เนี่ยห้องคณิต เข้าไปแล้ว พรุ่งนี้ดิฉันไปเอ้ย พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกับ มามะลืน อะไรวะยังไม่ได้นะ เลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ที่ กับห้องนาฏศิลป์ ต้องลงไปอีกแล้ว ห้องชั้นล่างอะไรวะ เนี่ย ห้องเวที ผมฝากกุญแจห้องเวที ไว้กับหมวดวิทย์ ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไป
ต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอวะ
สมนาอะไร
จะบ้าตาย เฮ้ย
โอ้ต้องเราไปเอาตึกนั้นอีกแล้วไปไกลอยู่แน่ๆทุกคนนะ จะบ้าตายเขาบอก ตึกวิทย์ไปที่ตึกวิทย์คลิปนี้ขอคนละ50ไลค์ก็พอน่า100ไลค์ก็ไม่ถึงหรอกทุกคนนะ10ไลค์ก็พอถ่ายคลิปน้ำมาทุกคนนะ ไปตึกนู่นอีกแล้ว ยามยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ยังอยู่นะ ยามยังอยู่ ตึกนี้ที่สุครูสมศรีอยู่อ่ะ ใช่ไหมใช่ มาแล้ว
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
ฮะ
ไม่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 จริง
โอ้ คุณน่ากลัว
ใช่แล้ว ทำไม แกอยู่ฉันไหม
เธอไปอยู่กับฉันไหม ไม่อยากอยู่ครับ คุณบ้าอยู่กับผีวะ ดูทรงแล้วผมว่าผมต้องไอ้หนีไอ้นี่ละ มีหลายห้องมาก ห้องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด รางขี้ขาดเหรอ ผมว่าผมจะได้เสียงเดินมาใกล้ๆนั่นแหละ ห้องนี้แหละ ได้แล้วกุญแจ กลับไปที่ไอ้นี่ก็ น่ากลัวจังวะ ทำไมวะนี่ชั้นสองละ ถึงวิท โอ้เสียเวลาจัด แล้ว
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะเรา
กว่าจะได้มาแทบแย่เลยนะเนี่ย เหนื่อยน่าจะเหนื่อยอยู่แหละวะอย่างเนี้ย ขึ้นไปเหมือนเดิม โรงเรียนแล้ววะเนี่ยทุกคน มันชื่อว่าโรงเรียนอะไร ห้องนี้ไงใช่ไหมเวที เปิดแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย ชี้ เขาชี้ไปไหนอะอ๋อกุญแจนั่นแหละ ทำกูมันจะทำอะไรกูไหมเนี่ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ น่ากลัวจังเลย ทำไมผีเยอะจังวะโรงเรียนนี้ เขาไม่มาไล่ผมใช่ไหม ไปห้องห้องอะไรวะ ห้องนี้ โอเค มีผีแน่เลยวะ เฮ้ย ห้องล็อก ห้องล็อกเหรออ๋อใครวะเนี่ย
นั่งก่อนสิ
นั่งก่อนสิ
ผม มาเอา กุญแจ ครับ
นายชยานันท์เปรมสุข อ๋อครู
ได้สิแต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อน ข้อสอบสำหรับเด็ก
ได้ครับ
เด็กดื้อ
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ ทำได้จะมีรางวัลด้วยนะ
โอ้ อีกแล้วโอ้คิดเลข33ใช่33กด A ไป8กด D 49กด H ครูโคตรน่ากลัวเลยวะ อ่ะโอ้ใช่ H โอ้โหอะไร 9ดิวะ โอ้ง่าย
ทำได้ดีมาก นี่
ครูคณิตได้เร็วทุกคนนะคนนี้
รางวัลของเธอ
นายชยานันท์ อะไรอ่ะ โอ้ยกุญแจอยู่ในปากเลยเหรอวะ ขอบคุณมากครับ ผีอะไรคุยกับคนวะ มาแล้วดูเกมแล้ว กลับไปที่ห้องกลับไปที่ยามอ๋อโอเค มาแล้ว
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ พี่ยามเฮ้ย
เอ้า
เออ ไม่นะ
ยามเป็นไรอ่ะ
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
เปิด แล้ว อะไรวะ จบแล้วเหรอ จบแล้ว เปล่าวะ แล้วจบแล้วนะ รอมันโหลดแมปก่อน ตู้ทรงจบแล้วแน่เลยแบบนี้ต้องวาร์ปไปอื่นอะ อะไรอ่ะ
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ฉันรอดแล้วใช่ไหม โอ้ย
เวรละไฟดับอีก
ไฟดับ ว้าย ผีที่อยู่ในหน้าปกใช่ไหมทุกคน ท่อระบายน้ำซะด้วย หมุนวาล์ว หมุนวาล์วกัน ไม่จบทีวะ คนมืดแล้วทุกคนนะ เออ ใช้ไฟก็ได้นี่หว่า อะไรเอ้า หนูว่าเราต้องหนีกับผีด้วย เกลียดชิบหายเลยกับหนีผีเนี่ย วันนี้ไงเจอแล้วหนึ่งอัน นั่นไง เจอแล้วมันอยู่งั้นมันอยู่งั้น มันติดบั๊กอยู่ผมเห็น โอ้ย ไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วเราก็มาฝั่งนี้ต่อ ว้าวเจออีกแล้วอีกหนึ่ง สามอัน เฮ้ย มันจับผมกดลงน้ำเลย เนี่ยวาวอีกอัน สี่ครับ อันที่ห้าเหลืออันสุดท้ายแล้ว สวยแล้วกูไม่รอดแน่เลย ไม่รอดแล้วทุกคน มาต่อสุดท้ายละ โอ้ย ใจหมดเลยโอ้มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไม่แล้วอีผีบ้า สวยแล้วทุกคน วิ่งเร็วจัดอะ วิ่งไงแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งแข่งกันกับมันไม่ได้อะทุกคนนะ เนี่ยตรงที่ผีอยู่นี่แหละผมว่าน่าจะมีแหละทุกคนนะ ล่อมันมาก่อน โอเคผมรู้แล้วผมต้องล่อมันมาก่อน น่าอยู่เมื่อกี้ตรงที่ผีอยู่นั่นแหละผมว่านะ ทางนี้ อ๋อมันไปอยู่ไหนวะ อันสุดท้ายแหละที่มันหายากสุดอะ ไม่มีเลยวะแถวๆนี้ อ๋อนี่เจอละโอเคครบแล้ว วางแล้วต้องมีถือผีแหละ ปล่อยน้ำยังไงอะ มันปิดทางน้ำไว้ มันปิดอะไรมันปิดแม่เราออกเหรอ ไม่นะเราออกไม่ได้ ผีมันปิดไว้ อ๋อนั่นไงบันไดมาใส่ตรงนี้ ว่าง แล้วก็รอดแล้ว ขึ้นไป ไงต่ออ่ะ อ๋อมันขึ้นบันได โอเคขึ้นละ P3 มีหลายตอนอยู่เลยผมว่า
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
โอเคเราออกมาถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่กลับมาแล้วนี่บ้านเรา
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ ทำไมลูกมอมแมมจัง ไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า
อ๋อ
ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับครับ
ครับแม่
มาละ ทำไมห้องมืดจังวะ อาบน้ำ ผมชอบมากเลยนะเกมนี้สนุกดีแล้ว
มาลูกมากินข้าว
หลอนดี มาทานอาหารค่ำกันเถอะ
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
ก่อนนี้นะลูก นอน ผมว่าต้องมีผีโผล่มาเลยอะผมเปิดตาหนึ่งอ๋อฝนตก ไงต่อวะ เฮ้ยฝนตก อะไรอะทำไมมันเป็นสีแดงๆอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยมาอีกแล้วจากท่อระบายน้ำที่ไหนน่ะ 6 PM
ครานคลื่นดังเพลงสวรรค์
จบแล้ว ทุกคนจบแล้ว เย
วิมานคนพันหลั่นฟ้ามาไกล
้
เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียง
โปรดติดตามชมตอนต่อไป เขาว่าเขาจะ ทำภาค 3แล้วทุกคนนะเขาจะทำภาค 3แล้ว
ครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า
รอก่อนนะเขากำลังตอนนี้เขากำลังทำภาค
ร้อนแรงลีลาพีลาและเรง
3 ภาค 2 พูดผิดเนี่ยโอเค
ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถละเลงปลุกใจ
กด บ๊ายบายนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งผมเลยบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
โลกถูกเวียงหวือไปวิมานสำเริงสำราญผ่าน
โอ้ย